คนที่มีความรัก คนที่มองตาแล้วก็เข้าใจ คนที่พร้อมก้าวเผชิญ ไม่ว่าร้ายดีแค่ไหน อยากจะขอ ให้พันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ ใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอฟังช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมา ก่อนที่จะตายไปพร้อมความเดียวดาย ขอให้ใครคนนั้นมีจริงสักที สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับคนด้วยนะครับผม ลืมตาในตอนเช้า โลกดูเทาๆไม่เคยเปลี่ยนสี เพื่อการรอคอยที่ดูเลือนลางและอยู่กับฝันที่มี ขอ ให้พันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ ใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอฟังช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมา ก่อนที่จะตายไปพร้อมความเดียวดาย ขอให้ใครคนนั้นมีจริงสักที ขอให้ใครคนนั้นได้เข้ามา ความเดียวดายของฉัน พร้อมกัน ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ ให้ฉันหาเธอเจอสักที มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ ใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอ ช่วยบอกใครคนนั้นให้มันหยุดความเงียบเหงาในใจ สักที ขอบคุณครับ ฉันไม่ได้ตอกย้ำฉันไม่ต้องให้เธอ และไม่คิดทวงสัญญา รู้ว่าควรเข้าใจ คนคนนั้นเขาใกล้กว่า ฉันมันช้าเกินไป ขอบครับ ผิดที่ใจฉันมี มองโลกนี้เป็นไป ไม่กลัวใจ จะผิดหวัง ตัดใจได้ไหม รักจงเกินเยียวยา เพราะเชื่อในสัญญา ว่าคงเพียงพอ สุดท้าย หากเธอจะไม่รอ ฉันก็จะรักเธอ รักเธอ รักเธอเท่านั้น ยึดมั่นในคำสัญญา ไม่กลัวใจ จะผิดหวัง ตัดใจไม่ไหว รักจงเกินเยียวยา เพราะฉันเชื่อในสัญญา ว่าคงเพียงพอ สุดท้าย หากเธอจะไม่รอ ฉันก็จะรักเธอ รักเธอ รักเธอเท่านั้น ยึดมั่นในคำสัญญา ใจไม่ไหว รักจงเกินเยียวยา เพราะฉันเชื่อในคำสัญญา ว่าคง เพียงพอ สุดท้ ใบไม้หล่นมันลมพัดผ่านเป็นสัญญาณแห่งความผันเปลี่ยน ทุกสิ่งคือความหมุนเวียนไม่เที่ยงแท้ ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพียงเพื่อฉุดให้เธอไม่ไป ในที่สุดก็คงต้องหยุดไม่ยอมแพ้ ใจของคนหนอคน ก็ไม่รู้จะห้ามยังไงให้ลมไม่เปลี่ยนทิ้ง และชีวิตจะห้ามยังไงให้เธอไม่ไป ไม่มีทางเรามาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกิน ขอบใจนะที่เคยมีกัน นั่นถึงเวลายอมรับความจริง เรามาไกลเท่านี้ก็เกินที่ฝัน ตั้งเท่าไร เมื่อชีวิตคือความเป็นตาย สุดท้ายก็ต้องจากกัน เท่านั้นเอง ชีวิตหนึ่งกำลังเริ่มใหม่ ชีวิตหนึ่งกำลังว่างเปล่า และโหดร้าย ทำได้เพียงที่ยอมรับมัน แม้ต้องเจ็บที่ยอมเข้าใจ คงไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป ใจของคนหนอคน เมื่อสุดท้ายจะห้ามยังไงสายลมจะเปลี่ยนทิ้ง เจ็บช้ำมากมายขนาดไหน ฉันรักเธอ มากมายเท่าไร ไม่รู้ใช่ไหมว่าเธอมีความหมายกับฉัน ข้างเวทีไปไม่เอา มากเท่าไร ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนที่อย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้แต่น้องสองมือขึ้นกราบการเธอโปรดอย่าไปมันคง ไม่มีประโยชน์จากคน แต่ถ้าว่าเธอยังรักกันห่วงใยและใจของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ว่าได้โปรดอย่า ดูมือหน่อยแล้ว ฉันผิดไป แต่ไม่ได้ตั้งใจ แต่ตรงที่ฉันผิดพลั้งว่าเธอไม่มีกี่ครั้งให้เธอก็มั่นใจ ฉันขอได้ไหม ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนอย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์เธอคนมันหมดใจแต่ถ้าว่าเธอยังรักกันห่วงใยและใจของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ถ้าหากว่าเธอยังรักยังห่วงใย หากว่าเธอยังมีน้ำใจให้ฉันหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันใจร้ายไปเรื่อยไป ถ้าหากว่าฉันยังดีไม่พอก็จะขอทำดีให้เธอได้เข้าใจ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ท่อนสุดท้ายนี้นะครับช่วยกันร้องดังๆทุกคนนะครับใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับผม เตรียมตัว ฉันกำลังขอ ทิ้งตัวลงคุกเข่า พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันบอกใจว่า รักกันห่วงใยและใจของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าว่าเธอยังรักกันห่วงใยและใจของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่า ฉันไป โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
สวัสดีน้องกันนี้เราอยู่ที่งาน IT Banana IT
ครับผม Banana IT ครับก็มาที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับผมก็วันนี้มา
ค่ะ
มอบความสุขให้แฟนอีกแล้ว
ใช่นะคะ
ครับผมเป็นงานอีเวนต์
ถูกนะคะเป็นเกี่ยวกับกล้วยเรามากินกล้วยกันนะคะ
เกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีครับผมเป็นพวกแบบว่าศูนย์ไอทีที่เกี่ยวกับ เทคโนโลยีต่างๆ ของคนที่แบบว่าอยากจะซื้อคอมพิวเตอร์ซื้อโทรศัพท์มือถือก็ที่นี่มีหมดเลย
ค่ะ ใช่วันนี้ก็มามีประมูลของด้วยมีแฟนคลับมาด้วย
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
มาเยอะแล้วตอนนี้
ทำไมอ่ะแฟนคลับตัวเองมาเยอะอยู่
ดีใจดีใจดีใจ
ค่ะดีใจที่ยังรักกันใช่ไหมคะ
ครับ ที่ยังรักกันอยู่ที่ยังเชื่อใจกันอยู่นะครับผมหลายคนก็นอยกันไปสารพัดเรื่องเดี๋ยวนอยเรื่องไอจงไอจีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
โอ้ใช่เออเราได้ยินข่าวมาอยู่อ่ะไหนๆพูดถึงเคลียร์
ครับผมก็ คือผมเนี่ยเป็นคนที่แบบ
มัน
เข้าใจคือรู้ว่าปุ๊บเดี๋ยวลงไปเนี่ยคิดมากแล้ว
โอ้นี่เออแล้ว
ผมก็เลยปรึกษากับเพื่อนๆปรึกษากับคุณครูอาจารย์ที่ก่อนจะลงว่าแบบเฮ้ยจะใช้คำว่าผมหรือว่า พวกคุณหรือว่าคุณดีอะไรเงี้ย
อ่า
แต่คือใจเราอยากให้คำมันสวยๆอยากให้คำมันเพราะๆก็เลยแบบว่า ใช้คำว่าคุณไปกันอะไรเขาคิดว่าคุณคนเดียวหรือเปล่าหรือว่าเกี่ยวกับทุกคนอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วผมจะบอกว่าคุณเนี่ยคือทุกคน
ใช่หมายถึงแฟนคลับทุกคน
ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งเลยใช่ครับผม
ค่ะแต่คนเข้าใจว่าเป็นมัดหมี่เป็นชาย
ไม่ใช่ครับคือเราเนี่ยลงเพราะว่าคำว่าคุณเนี่ยมันคือทุกคนแต่ว่า
อ่า
หลายๆคนคิดว่าไอ้คำว่าคุณเนี่ยมันคือคนใดคนหนึ่งอะไรเงี้ยแต่คือคำมันไม่สวยไงคือคิดถึงอะไรวะผมลงว่าอะไรวะคิดถึงผมเหมือนที่ผมคิดถึงคุณไหมเนี่ยคือคำมันลงแล้วมันสวยไงผมก็เลยลงไปอะไรเงี้ยแหละผมคิดว่าคุณเนี่ยคือคนใดคนหนึ่งเฉพาะเจาะจงหรือเปล่าไม่ใช่นะครับคือคุณทุกคนนะครับผม
เออ ค่ะไม่คิดว่าน้องกันจะแบบนอยแต่เมื่อเช้าได้ยินข่าวอยู่
ไม่ได้น้อยคือผมเห็นทุกคนแบบว่าอะไรกันก็ไม่รู้อะไรเงี้ยผมก็เลยแบบ ชี้แจงให้ฟัง
ค่ะ
ผมชิวๆแล้วครับเรื่องนี้ ครับ
ชิลแล้วนะ
ชิลแล้วครับ
ค่ะหลายคนถามว่าคิดถึงฤทธิ์ไหมเห็นเม้นบอลแบบ
คิดถึงมาแซวกันด้วยในไอจีครับบอกว่า นั่นแหละเราคิดถึงนายเหมือนที่นายคิดถึงคนอื่น <laughs> คิดถึงนะเพื่อนง่าย ใช่ครับผมก็เลยกลับไปว่าคิดถึงเหมือนกันเพื่อนยากกว่าเพื่อนยากเย็นเพื่อนยากเย็นแซวเล่นมุกกันไป
ง่ายกับเพื่อนยาก
ครับ
ค่ะแต่ไม่มีอะไรนะคือจริงๆอยากจะฝากบอกแฟนคลับหรือหลายๆคนว่ามัน
ไม่มีอะไรครับผม ครับ
บางเรื่องมันไม่ได้ตั้งใจจะแบบ
เป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ว่าเรื่องบางเรื่องที่เราเครียดเนี่ย
อ่ะ
บางเรื่องมันเรื่องที่แบบเล็กน้อยกว่าอย่างเช่นแบบพี่แจ๊คไปกอดคนอื่นอะไรเงี้ยไปซบไหล่อ้นอะไรเงี้ยคือผมก็แบบเฮ้ย คือแบบ หัวใจเราอะหัวใจเราไปอยู่คนอื่นอะอะไรเงี้ย
นี่ดูจริง
จริงจังจริงจัง
ขอโทษ
แซวแซวแซว
แซวแซวแซว
ครับครับ
แบบไม่อะไรแต่คิดถึงกันตลอด
ยังคิดถึงกันอยู่นะ
คิดถึงสิเออวันนี้ก็มาหานะคะวันนี้ก็น่ารักไหม
โอเคโอเคโอเค ครับ ก็น่ารักอยู่แล้วน่ารักทุกวันอะ
อ๋อเหรอ
ครับผมแต่หลังๆเริ่มไม่ค่อยน่ารักละ
ทำไมอ่ะ
ก่อนคนนู้นคนนี้เยอะแยะ
เขาบางทีก็คนอื่นก็แกล้งบ้างอะไรเงี้ย
แซวแซวเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
พี่บอยนี่ก็แกล้งนะคะ
ครับ
ค่ะแต่ล่าสุด มีแต่เรื่องงานเข้า เมื่อเช้าค่ะก็มีน้องมิกทรยาให้สัมภาษณ์ว่าแบบปลื้มฉัตรอยู่อะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะน้องกันในฐานะ
ที่เล่นละครด้วยกัน
ใช่เออกันว่าไงบ้าง
ก็เป็นธรรมดานะครับเพราะว่าฉัตรก็เป็นคนน่ารักครับก็เป็นธรรมดาที่จะมีผู้ชายหลายๆคนมาชอบเขาอะไรเงี้ยเราก็ดีใจที่แบบมีคนรักฉัตรเยอะๆ มีแบบว่าคนปลื้มฉัตรอะไรเงี้ยฮะครับผมก็อยู่ที่เขาครับว่าเขาจะชอบกลับหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะกันก็เป็นเพื่อนเนาะ
เป็นเพื่อนครับเป็นเพื่อนครับก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันไปคอยสอดส่องคอยดูแลซึ่งกันและกันครับ
ค่ะเอาเรื่อง relax ดีกว่าเห็นบอกช่วงนี้ตีแบดบ่อย
ตีแบดบ่อยครับตีแบดบ่อยก็ช่วงนี้ออกกำลังกายหลังจากทำงานเสร็จอะไรเงี้ยก็จะไปตีแบดกับพวกก๊วนเดียวกันทั้งเดอะสตาร์ด้วยพี่ๆทีมงานด้วยครับ
ค่ะวันก่อนมีคนส่งรูปหงส์ดำมาให้ดูค่ะ
หงดำ <laughs> หงเสื้อดำหรือตัวดำ
น่าจะไปด้วยกันเนาะ
ทั้งสองอย่าง ครับก็ใส่เสื้อลิเวอร์พูลไปตีแบด
โอ้
ซึ่งไม่เกี่ยวกันเท่าไหร่
จริงๆตัวเองเชียร์ลิเวอร์พูลใช่ปะ
เชียร์ลิเวอร์พูลครับ
เออเขาก็เชียร์ใช่ปะ
จริงเหรอ น่าอะไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่นะฟอร์มไม่ค่อยดีนะ
ช่างมันเถอะแต่มาเธอไปดูเป้า
อยากไป
เออแต่เขามีบัตรแมนยูเชลซีนะ
ละ
ค่ะ
ใกล้ขึ้นโชว์แล้ว
ใช่อ่ะฝาก
ครับ
เดี๋ยวไปเจอกันอีก
ก็เดี๋ยวเจอกันในงานครับวันนี้ก็มางานBanana IT นะครับผมแล้วก็ตอนเย็นมีงานเที่ยงคืนอีกเป็นงานแบบว่าอีเวนต์ช่วงนี้อีเวนต์เยอะครับก็ดีใจที่หลายคนติดตามผลงานกันนะครับผมก็ฝากผลงานด้วยแล้วกันกับเพลงใหม่นะฮะ1
ค่ะ
ในพันล้านนะครับผมคำสัญญา
อ่า
นะครับผมแล้วก็รอฟังซิงเกิลใหม่เร็วๆนี้แน่นอน
ค่ะแล้วก็รอดูโชว์บนเวทีด้วยวันนี้ค่ะ
ครับ ใช่ครับเดี๋ยวมีโชว์บนเวทีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ต้องถ่ายรูปเลยไหม
เข้าไปก่อน พี่ใจจะถ่ายก่อนไหม